สิบ ตระกูลทรงอิทธิพลผู้สร้างประวัติศาสตร์โลก จะมีตระกูลอะไรกันบ้างนั้น ไปดูกันเลยครับ สิบ ตระกูลฟักเกอร์ ฟักเกอร์เป็นตระกูลชนชั้นสูงเชื้อชาติเยอรมัน ที่มีชื่อเสียงอย่างมากในกลุ่มนายหน้าธนาคาร ผู้อุปถัมภ์เมืองเอาส์บวร์ก และเจ้าสัวตลาดทองแดงรายใหญ่ของยุโรปในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก ตระกูลฟักเกอร์นั้นแรกเริ่มเดิมทีทำธุรกิจทอผ้าขนาดเล็กที่เมืองกราเบนซ์ ก่อนจะย้ายกิจการไปยังเมืองเอาส์บวร์ก กระทั่งโยฮันฟักเกอร์ได้รับฉายาว่าฟักเกอร์ผู้ร่ำรวย จากการที่เขาขยายสาขาร้านผ้าและผลิตพรมเอเชียซึ่งเป็นของหายากในสมัยนั้น ฝีมือการทอผ้าของตระกูลฟักเกอร์เป็นที่เลื่องลือไปทั่วเอาส์บวร์ก ถึงกับได้ทอแขนเสื้อรูปกวางสีทองให้กับจักรพรรดิเฟเดริกที่สามแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ อันเป็นจุดเริ่มต้นของการทอผ้าให้กับกษัตริย์แห่งฮาพส์บวร์ก ความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลฟักเกอร์กับราชวงศ์ฮาพส์บวร์กยิ่งดีขึ้นไปอีก จากการที่ตระกูลฟักเกอร์ได้ให้เงินจำนวน แปดแสนห้าหมื่น ฟลอรินกับจักรพรรดิชาร์ลที่ห้าในการเลือกตั้ง นอกจากนี้ตระกูลฟักเกอร์ยังได้เปิดกิจการเหมืองแร่รวมถึงทองแดงในฮังการี และเป็นเพียงตระกูลเดียวที่เปิดกิจการผลิตปรอทในสมัยนั้น โดยทำรายได้กว่า ห้าสิบ ล้านดูแคตในระยะเวลาเพียง เจ็ดสิบแปด ปี และยังเป็นนายหน้าธนาคารรายใหญ่ รวมถึงผู้วางรากฐานระบบภาษี อันเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายในยุโรป เก้า ราชวงศ์แพลนแทเจเน็ต เป็นราชวงศ์ที่ปกครองอังกฤษยาวนานถึง สามร้อยสามสิบเอ็ด ปี เป็นราชวงศ์ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้วางรากฐานให้กับอังกฤษ คำว่าแพลนแทเจเน็ตเกิดจากสองคำภาษาละตินรวมกัน คือคำว่าแพลนแทและเจนิสตาซึ่งแปลว่าพืช ราชวงศ์แพลนแทเจเน็ตหรือราชวงศ์อองชู เดิมเป็นตระกูลขุนนางฝรั่งเศส แต่เข้ามาตั้งรกรากในอังกฤษ จนกระทั่งเฮนรี่ บุตรชายของเจฟฟรีย์เคานต์แห่งอองชู ได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าเฮนรี่ที่สองแห่งอังกฤษ ในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ อันเป็นจุดเริ่มต้นของราชวงศ์แพลนแทเจเน็ต การสืบสันติวงศ์ของราชวงศ์แพลนแทเจเน็ตก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ จนถึงปี หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า พระเจ้าริชาร์ดที่สองถูกปลดลงจากบัลลังก์ โดยเจ้าชายเฮนรี่แห่งโบลิงโบรก ซึ่งต่อมาได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าเฮนรี่ที่สี่แห่งอังกฤษ และพระองค์ได้ทรงสถาปนาราชวงศ์แลงแคสเตอร์ขึ้น แต่ราชวงศ์แพลนแทเจเน็ตยังคงอยู่ตามเดิม มีการระบุว่าระยะเวลาที่ราชวงศ์แพลนแทเจเน็ตปกครองอังกฤษนั้นเป็นยุคที่รุ่งเรืองมากที่สุดยุคหนึ่ง รวมทั้งมีการร่างกฎบัตรแมกนาคาตาขึ้นในสมัยพระเจ้าจอห์น และทางราชวงศ์เป็นผู้อุปถัมภ์ศิลปะสไตล์โกธิกอันเป็นต้นแบบของมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์แอบบีย์ และมหาวิหารยอร์กมินิสเตอร์รวมถึงคริสตจักรอื่นๆหลายแห่งทั่วยุโรป แม้แต่รัฐสภาอังกฤษก็มีรากฐานการปกครองมาจากราชวงศ์แพลนแทเจเน็ต เช่นเดียวกับมหาวิทยาลัยชื่อดังอย่างออกฟอร์ดและเคมบริดจ์ ก็มีรูปแบบการเรียนการสอนมาจากราชวงศ์นี้เช่นกัน ท้ายสุดแล้วราชวงศ์แพลนแทเจเน็ตก็ได้สิ้นสุดลงจากการสวรรคตของพระเจ้าริชาร์ดที่สามในปี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า รวมระยะเวลาปกครองอังกฤษทั้งสิ้น สามร้อยสามสิบเอ็ด ปี แปด ราชวงศ์ยูลิอุส เกลาดิอุส ราชวงศ์ยูลิอุส เกลาดิอุส เกิดจากการรวมตัวของสองตระกูลมหาอำนาจแห่งกรุงโรม คือตระกูลยูลิอุสกับตระกูลเกลาดิอุส จนกลายเป็นราชวงศ์อันยิ่งใหญ่ มีจักรพรรดิปกครองทั้งสิ้นห้าพระองค์ ได้แก่ ออกัสตัส ติเบริอุส กาลิกูลา เกลาดิอุส และเนโร จุดเริ่มต้นของราชวงศ์เกิดจากออกัสตัส บุตรบุญธรรมของจูเลียสซีซ่าร์ ได้ขึ้นครองราชย์เป็นปฐมจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมัน และทรงสถาปนาราชวงศ์ยูลิอุส เกลาดิอุสขึ้นเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนคริสตกาล ในยุคที่จักรพรรดิออกัสตัสปกครองกรุงโรมนั้น ถือว่าเป็นยุคที่รุ่งเรืองมากยุคหนึ่งเลยก็ว่าได้ พระองค์เป็นผู้เผด็จการทางการทหาร และรัฐบุรุษผู้มีวิสัยทัศน์ในการวางรูปแบบการปกครองของกรุงโรม รวมถึงเปิดโครงการต่างๆมากมายที่ทำให้กรุงโรมกลายเป็นมหาอำนาจของยุโรปตะวันตก เมื่อสิ้นจักรพรรดิออกัสตัส จักรพรรดิองค์ต่อๆมาก็ได้มีการดำเนินนโยบายที่ทำให้กรุงโรมเจริญรุ่งเรืองอยู่เรื่อยมา จนกระทั่งเข้ายุคสมัยของจักรพรรดิเนโร พระองค์ไม่ทรงสนพระทัยในกิจการบ้านเมือง รวมทั้งนโยบายหรือโครงการต่างๆที่จักรพรรดิองค์ก่อนๆได้ทำมา ก็ไม่ได้มีการพัฒนาหรือสานต่อแต่อย่างใด พระองค์ไม่ทรงสนพระทัยในทุกสุขของประชาชน จนทำให้มีแต่ผู้ปองร้ายพระองค์ กระทั่งวันที่ สิบแปด กรกฎาคม คริสต์ศักราชที่ หกสิบสี่ ได้เกิดเปลวเพลิงขนาดใหญ่ลุกไหม้ในกรุงโรม สร้างความเสียหายมากมาย แต่จักรพรรดิเนโรกลับไม่ส่งทหารไปดับไฟ อีกทั้งยังนั่งมองเพลิงที่กำลังลุกไหม้อย่างปลื้มปิติ สามปีให้หลังสภาสูงจึงได้มีมติ ว่าจักรพรรดิเนโรนั้นไม่สมควรแก่บัลลังก์อีกต่อไป จึงได้มีการส่งทหารไปปราบพระองค์ลงจากบัลลังก์ แต่พระองค์ชิงฆ่าตัวตายเสียก่อน ราชวงศ์ยูลิอุส เกลาดิอุส จึงสิ้นสุดลงในที่สุด เจ็ด ราชวงศ์ทอเลมี ชื่อของทอเลมีเป็นหนึ่งในเจ็ดนายพลคู่ใจของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นข้าหลวงแห่งอียิปต์ กระทั่งพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชสวรรคต ทอเลมีก็ปราบดาภิเษกตนเป็นพระเจ้าทอเลมีที่หนึ่งแห่งอียิปต์ พระองค์ได้แสดงแสนยานุภาพของอียิปต์โดยการพิชิตดินแดนต่างๆ ตลอดจนไซปรัส ปาเลสไตน์ และหมู่เกาะกรีกมากมาย อีกทั้งพระองค์ยังยกระดับห้องสมุดอเล็กซานเดรียให้ทันสมัยยิ่งขึ้น โดยการรวบรวมคัมภีร์หลักพิชัยสงครามต่างๆ มาไว้ในห้องสมุด เนื่องจากพระองค์ทรงตรัสว่าที่ใดมีหนังสือที่นั่นย่อมมีปราชญ์ ด้วยเหตุนี้ทำให้มีนักปราชญ์มากมายหลั่งไหลมายังอียิปต์ พระองค์เลยเปลี่ยนอาณาจักรให้เป็นศูนย์กลางการศึกษาและศิลปะ อาณาจักรอียิปต์จึงกลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของโลกยุคโบราณไปโดยปริยาย การสืบสันติวงศ์ของทอเลมีก็ดำเนินเรื่อยไป จนถึงรัชสมัยของพระนางคลีโอพัตราที่เจ็ด จักรวรรดิโรมันสามารถพิชิตอาณาจักรอียิปต์ได้ พระนางคลีโอพัตราจึงฆ่าตัวตาย ทำให้ราชวงศ์ทอเลมีล่มสลายในที่สุด หก ราชวงศ์หมิง หรือต้าหมิง หลังจากกำจัดราชวงศ์หยวนของมองโกลออกไปจากจีนได้สำเร็จ จูหยวนจางได้ขึ้นครองราชย์เป็นปฐมจักรพรรดิหงหวู่แห่งราชวงศ์หมิงในปี หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด ในรัชสมัยของพระองค์ได้ทรงปฏิรูปกองทัพและระบบราชการ รวมถึงพัฒนาหัวเมืองชนบทให้เจริญเกือบเท่าเมืองสำคัญต่างๆ อีกทั้งกองทัพแห่งต้าหมิงยังเป็นอีกหนึ่งกองทัพที่ทรงพลังที่สุดในเอเชียตะวันออกณเวลานั้น เมื่อเข้าสมัยของจักรพรรดิหยงเล่อจึงได้มีการสถาปนาปักกิ่งเป็นเมืองหลวงแห่งที่สอง รวมถึงมีการสร้างพระราชวังต้องห้ามขึ้น และได้มีการฟื้นฟูระบบจอหงวนขึ้นมาใหม่ ด้านกองทัพเรือก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน หนึ่งในขันทีผู้โด่งดังคือเจิ้งเหอ ได้มีการเดินเรือไปค้าขายทั่วทุกสารทิศ รวมถึงกรุงศรีอยุธยา มีการระบุว่าประชากรจีนสมัยราชวงศ์หมิงมีประมาณ หกสิบถึงสองร้อย ล้านคน แต่อย่างไรก็ตามจักรพรรดิหมิงก็ได้มีนโยบายในการเกณฑ์ทหารไปรบให้ได้มากที่สุด เนื่องจากในสมัยนั้นญี่ปุ่นกำลังขยายอาณานิคมลงมาอย่างจีน ทางราชวงศ์หมิงก็สามารถปกป้องอาณาเขตตนจากญี่ปุ่นได้ทุกที แต่เมื่อเข้าคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด เสถียรภาพของกองทัพต้าหมิงเริ่มเสื่อมลง และได้เกิดกลุ่มผู้ประท้วงอยู่หลายครั้ง จนกระทั่งปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ กลุ่มกบฏชาวนานำโดยหลี่จื้อเฉิง ยกทัพบุกเข้าปักกิ่งได้สำเร็จ จักรพรรดิฉงเจินตัดสินพระทัยผูกคอตาย ราชวงศ์หมิงจึงล่มสลายในที่สุด รวมระยะเวลาปกครองจีนถึง สองร้อยเจ็ดสิบหก ปี มีจักรพรรดิทั้งสิ้น สิบเจ็ด พระองค์ ห้า ราชวงศ์ฮาปรวก อีกหนึ่งราชวงศ์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุโรปก็คงจะไม่พ้นราชวงศ์ฮาพส์บวร์กที่ปกครองจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ยาวนานกว่าหกศตวรรษ ราชวงศ์ฮาพส์บวร์กก่อตั้งโดยพระเจ้ารูดอล์ฟที่หนึ่งแห่งเยอรมัน คำว่าฮาพส์บวร์กดัดแปลงมาจากชื่อของปราสาทฮาบิสเบิร์ก ฮาพส์บวร์กเป็นราชวงศ์ที่ครอบคลุมบัลลังก์สเปนและออสเตรีย รวมไปถึงการรั้งตำแหน่งจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ ราชวงศ์ฮาพส์บวร์กปกครองรัฐต่างๆรวมกว่า หนึ่งพันแปดร้อย รัฐทั่วโลก อันเนื่องมาจากอุบายการขยายอำนาจผ่านการแต่งงาน ยกตัวอย่างเช่น สมัยของจักรพรรดิแม็กซิมิเลียนที่หนึ่งแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ ได้อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงแมรี่แห่งเบอร์กันดี หลังจากสมรสแล้ว พระองค์จึงถือโอกาสผนวกดินแดนเบอร์กันดีรวมเข้ากับจักรวรรดิเป็นต้น การแต่งงานข้ามอาณาจักรยังคงมีบ่อยขึ้นเรื่อยๆ โดยเริ่มตั้งแต่เจ้าหญิง เจ้าชาย พระราชวงศ์ ตลอดจนพระมหากษัตริย์ ด้วยเหตุนี้ทำให้ราชวงศ์ฮาพส์บวร์กมีดินแดนและอาณานิคมมากมาย อีกทั้งราชวงศ์ฮาพส์บวร์กยังได้ส่งทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับดินแดนต่างๆทั่วยุโรป ตลอดเวลาที่ราชวงศ์ฮาพส์บวร์กรั้งตำแหน่งกษัตริย์แห่งสเปนและออสเตรียก็มีแต่ความรุ่งเรืองตลอดมา จนกระทั่งพระเจ้ากาโลสที่สองแห่งสเปนสวรรคตในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ทำให้ราชวงศ์ฮาพส์บวร์กในสเปนสิ้นสุดลง และในอีก แปดสิบ ปีต่อมาพระนางมาเรียเทเรซาแห่งออสเตรียสิ้นพระชนม์ ราชวงศ์ฮาพส์บวร์กในออสเตรียก็ได้สิ้นสุดลงเช่นกัน เหลือเพียงราชวงศ์ฮาพส์บวร์กเชื้อสายลอเรนที่สืบทอดต่อกันมาจนถึงสมัยพระเจ้าชาร์ลส์ที่สี่แห่งฮังการี พระองค์ประกาศสละราชสมบัติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ทำให้ราชวงศ์ฮาพส์บวร์กสิ้นสุดลงโดยสมบูรณ์ สี่ ตระกูลเมดิซี ตระกูลเมดิซีเป็นตระกูลมหาอำนาจที่มีอิทธิพลทางการเมืองในแถบภาคกลางของอิตาลีตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สิบสาม ถึงคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด และยังเป็นเจ้าของกิจการธนาคารที่ร่ำรวยที่สุดในยุคนั้น รวมถึงเป็นผู้อุปถัมภ์ศิลปะยุคเรเนสซองส์และผู้วางรากฐานระบบบัญชีที่ใช้กันมาจวบจนปัจจุบัน ตระกูลเมดิซีแรกเริ่มเดิมทีเป็นคนพื้นเพจากมูเกโลทางตอนเหนือของอิตาลี โดยเริ่มจากการทำกิจการค้าขนแกะเล็กๆในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบสี่ และค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาเป็นผู้ว่าการเมืองฟลอเรนซ์ ตระกูลเมดิซีได้พัฒนาทำให้เมืองนี้มีความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ การเมืองและศิลปะ ไม่กี่ปีให้หลังตระกูลเมดิซีก็ได้ก่อตั้งธนาคารเมดิซีขึ้นและได้ทำสัญญาอนุญาตกับวาติกันในการขายสิ่งของมงคลทางศาสนารวมถึง support ศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกอย่างเต็มที่ ส่งผลให้ธนาคารเมดิซีเป็นที่โด่งดังไปทั่วโลก นอกจากนี้ตระกูลเมดิซียังกลายเป็นมหาอำนาจของยุโรปตะวันตกจากการที่มีสมาชิกในตระกูลได้เป็นสมเด็จพระสันตะปาปาถึงสามองค์ แต่สิ่งสร้างชื่อเสียงให้กับตระกูลมากที่สุดคือการอุปถัมภ์ศิลปะและงานสถาปัตยกรรมในยุคเรเนซองส์ ศิลปินชื่อดังอย่างเลโอนาร์โด ดาวินชี มิเกลันเจโล และราฟาเอล ก็เคยร่วมงานกับเมดิซีทั้งสิ้น อีกทั้งตระกูลเมดิซียังให้การอุปถัมภ์ศิลปินทางศาสนาและสร้างสิ่งปลูกสร้างหลายแห่งเช่น พิพิธภัณฑ์อุฟฟิซิ พระราชวังพิตติ พระราชวังเมดิซี และอื่นๆอีกมากมาย นักดาราศาสตร์ผู้โด่งดังอย่างกาลิเลโอ กาลิเลอิถึงกับได้ตั้งชื่อพระจันทร์สี่ดวงของดาวพฤหัสตามชื่อสมาชิกในตระกูลเมดิซี สาม ตระกูลข่านผู้ยิ่งใหญ่ หลังจากเจงกิสข่านได้รวบรวมชนเผ่าเร่ร่อนทั้งหมดในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือได้แล้วจึงได้ก่อตั้งจักรวรรดิมองโกขึ้นในปี หนึ่งพันสองร้อยหก พร้อมประกาศตนเป็นปฐมจักรพรรดิแห่งมองโก ตลอดช่วงชีวิตของเจงกิสข่านได้ออกพิชิตอาณาจักรต่างๆทั่วแถบเอเชียโดยสามารถพิชิตอาณาจักรเหลียวอาณาจักรจินก่อนจะบุกยึดดินแดนอันน้อยใหญ่ทั่วทวีปเอเชีย เมื่อสิ้นเจงกิสข่านจักรพรรดิข่านองค์ต่อๆมาก็ยิ่งทวีความหฤโหดในการพิชิตดินแดนต่างๆมากขึ้น จักรวรรดิมองโกสามารถพิชิตอิตาลีได้ในสามปีก่อนจะพิชิตเกาหลีญี่ปุ่นสิงหสารีอียิปต์พุกามอาณาจักรอันนัมจำปาและดินแดนอื่นๆอีกมากมาย ถึงจักรวรรดิมองโกจะดูโหดร้ายแต่ก็มีมุมเจรจาค้าขายอย่างสันติกับชาวตะวันออกและตะวันตก การพัฒนาระบบสาธารณูปโภคในกองทัพก็เป็นไปได้อย่างทันสมัย หลายสิบปีต่อมาได้มีการสถาปนาราชวงศ์หยวนขึ้นในสมัยกุบไลข่าน พระองค์โค่นราชวงศ์ซ่งได้สำเร็จก่อนจะประกาศให้ราชวงศ์หยวนเป็นราชวงศ์ของจีนโดยสมบูรณ์ การสืบสันติวงศ์ของราชวงศ์หยวนก็ดำเนินเรื่อยไปกระทั่งกลุ่มกบฏโพกผ้าแดงนำโดยจูหยวนจางสามารถโค่นราชวงศ์หยวนลงได้ทำให้ชาวมองโกหมดอำนาจไปในที่สุด สอง ราชวงศ์กาเปเชียง กาเปเชียงเป็นที่รู้จักในฐานะต้นกำเนิดของราชวงศ์ต่างๆอีกทั้งยังเป็นราชวงศ์ที่สำคัญที่สุดของฝรั่งเศสและเก่าแก่ที่สุดในยุโรป ย้อนกลับไปในปี เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด พระเจ้าอูกาเปได้ขึ้นครองบัลลังก์ฝรั่งเศสและทรงสถาปนาราชวงศ์กาเปเชียงขึ้น กษัตริย์กาเปเชียงในยุคแรกๆยังไม่มีอะไรที่โดดเด่นนัก จนถึงสมัยของพระเจ้าหลุยส์ที่หกแห่งฝรั่งเศส จึงได้มีการเริ่มขยายดินแดนเข้าไปยังยุโรปกลางและยุโรปตะวันตก รวมถึงพระองค์ยังสามารถกำจัดเหล่าขุนนางกบฏที่นอร์มังดีได้จนหมดสิ้น การปกครองฝรั่งเศสของพระเจ้าหลุยส์ที่หกเป็นจุดเริ่มต้นความยิ่งใหญ่ของราชวงศ์ เวลาผ่านไป ยี่สิบแปด ปี พระเจ้าฟิลิปที่สองขึ้นครองราชย์ พระองค์ทรงดำเนินการตามรอยพระเจ้าหลุยส์ที่หก คือการขยายอำนาจไปทั่วยุโรป อันเป็นการแสดงถึงแสนยานุภาพของกองทัพฝรั่งเศส ในสมัยของพระเจ้าฟิลิปที่สอง ได้มีการจัดระเบียบรัฐบาลใหม่ รวมถึงการพัฒนาการคลังของอาณาจักรให้มั่นคงยิ่งขึ้น ส่งผลให้ฝรั่งเศสมั่งคั่งที่สุดในโลกยุคนั้น การสืบสันติวงศ์ของกาเปเชียงก็ดำเนินต่อไปจนถึงปี หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด พระเจ้าชาร์ลที่สี่แห่งฝรั่งเศสสวรรคต ทำให้ราชวงศ์กาเปเชียงในฝรั่งเศสสิ้นสุดลง แต่สมาชิกเชื้อสายกาเปเชียงก็ได้แยกย้ายไปตั้งตระกูลหรือราชวงศ์ของตนขึ้นมาใหม่ เช่น ราชวงศ์วารัว ราชวงศ์บูบง ก็มีเชื้อสายมาจากราชวงศ์กาเปเชียงทั้งสิ้น ในยุคกลาง ราชวงศ์กาเปเชียง เป็นราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรป โดยมีสมาชิกในราชวงศ์เป็นกษัตริย์แห่งฝรั่งเศสถึง สามสิบแปด พระองค์ โปรตุเกส เก้า พระองค์ เนเปิล สิบเอ็ด พระองค์ นาวา สิบสอง พระองค์ สเปน สิบ พระองค์ และยังมีเจ้าหญิง เจ้าชาย เดยุค ตลอดจนตระกูลชนชั้นสูงเชื้อสายกาเปเชียง กระจายตัวอยู่ทั่วยุโรป หนึ่ง ตระกูลลอสไชลด์ รอธส์ไชลด์เป็นตระกูลอภิมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลก สืบเชื้อสายมาจากไมเยอร์ อัมเซล รอธส์ไชลด์ ชาวยิวที่อพยพไปอยู่เยอรมัน และได้เริ่มตั้งธนาคารรอธส์ไชลด์ขึ้นที่นั่นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ต่อมาลูกชายทั้งห้าของเขาได้ช่วยกันบุกเบิกธนาคารรอธส์ไชลด์ไปยังดินแดนต่างๆ โดยตั้งสาขาอยู่ในห้าเมืองใหญ่ได้แก่ ลอนดอน ปารีส แฟรงก์เฟิร์ต เวียนนา และเนเปิล ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ตระกูลรอธส์ไชลด์กลายเป็นตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก จากกิจการสถาบันการเงิน อสังหาริมทรัพย์ เหมืองแร่ ฟาร์มสัตว์ เป็นต้น ทรัพย์สินของตระกูลรอธส์ไชลด์ในสมัยนั้นมีค่ามากมายจนไม่อาจจะประเมินค่าได้ แต่อย่างไรก็ตาม มีผู้ได้กล่าวว่า ทรัพย์สินของตระกูลรอธส์ไชลด์ณเวลานั้นน่าจะมีประมาณ สี่แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ย้อนกลับไปในช่วงสงครามนโปเลียน ตระกูลลอธไชลด์ได้ support การเงินให้กับรัฐบาลอังกฤษในการทำสงครามกับฝรั่งเศสตลอดจนสงครามยุติ และได้ให้เงินกู้จำนวน เก้าจุดแปด ล้านปอนด์แก่พันธมิตรอังกฤษในการฟื้นตัวจากสงคราม ตระกูลลอธไชลด์ยังได้ให้เงินกู้แก่บราซิลจำนวน ห้าแสน เรอัลไปจ่ายรัฐบาลโปรตุเกสเพื่อแลกกับเอกราช นอกจากนี้ตระกูลลอธไชลด์ยังได้ให้เงินจำนวน สี่ ล้านปอนด์ในการขุดคลองสุเอซ และเป็นผู้ให้เงินกู้กับญี่ปุ่นจำนวน สิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ในการทำสงครามกับรัสเซีย หลังจากมีส่วนร่วมในสงครามนโปเลียน จักรพรรดิฟรันซ์ที่สองแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ได้แต่งตั้งตระกูลลอธไชลด์ในเวียนนาเป็นขุนนางตำแหน่งไฟแฮร์ ในขณะที่ตระกูลลอธไชลด์ในอังกฤษก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นขุนนางตำแหน่งบารอนเช่นกัน ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ภัยคุกคามจากนาซีเยอรมันทำให้ตระกูลลอธไชลด์ในเวียนนาต้องหนีตายไปยังสหรัฐอเมริกา ธนาคารและทรัพย์สินของรอธไชลด์ในออสเตรียถูกยึด คฤหาสน์หลายหลังในเวียนนาถูกทำลาย เมื่อสงครามสิ้นสุดลง รอธไชลด์ก็ได้ดำเนินกิจการธนาคารเรื่อยมา ในปี สองพันสิบหก องค์กรไม่แสวงหาผลกำไร Oxfam International ประมาณว่าทรัพย์สินที่ตระกูลลอธไชลด์ครอบครองอยู่มีมูลค่าราว สอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราด้วยครับ สวัสดีครับ